สวัสดีเพื่อนชาวที่ต่อและก็สวัสดี FC ครอบครัวสุดซึ่งท่านนะวันนี้ก็เจอกับพี่ต้าวันนะวันนี้ก็คัดให้คู่เดิมนะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันฝากกดไลค์กดแชร์กดเคาะหน้าจอให้หน่อยละกันนะเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ต้าหรือว่าฝากกดติดตามให้หน่อยละกันผมจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแบบนี้เนาะโอเคนะผมไปดูผลงานของเมื่อวานกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างนะผลงานของเมื่อวานผมต้องขอเพื่อด้วยจริงๆนะหกคู่เมื่อวานนะผมค่อนข้างที่จะยับเลยทีเดียวนะไปดูทางด้านของตัวเลยกันนะทางด้านของเบลเยียมเมื่อวานก็จบไปที่0-0ก็ถือว่ายับกันไปและก็ทางด้านออสเตรียนะผมเมื่อวานก็จบไปที่2-0นะผมถือว่าพอดีคำเลยนะก็ถือว่าสดชื่นไปนอกจากด้านของออสเตรียแล้วก็ด้านหน้าอังกฤษนะเมื่อวานเกินคาดจริงนะจบไปที่0-1ก็ถือว่ายับกันไปเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหค่อนข้างที่เละทีเดียวนะและก็ทางด้านของเดนมาร์กนะเมื่อวานมันก็จบไปที่0-0ก็ถือว่าหูขาดกันไปและก็ทางด้านของฝรั่งเศสนะเมื่อวานก็โดนยำไปนะ2-0ก็ถือว่าเละกันไปแล้วก็ทางด้านของโครเอเชียนะเมื่อวานไม่มีกำแพงสูงไม่มีซักมาเลยทีเดียวนะผมต้องขอไปด้วยจริงๆนะในการวันนี้เราจะมาแก้มือกันนะทางด้านของเดนมาร์กทางด้านของฝรั่งเศสนะเมื่อวานค่อนข้างที่จะเละเลยทีเดียวนะต้องขอไปด้วยจริงๆเนาะพี่น้อง โอเคนะผมในนะครับคืนนี้นะเราไปดูทางด้านของคู่แรกกันนะผมในครับคืนนี้ก็จะเป็นทางด้านอิตาลีแล้วกันนะจะเปิดบ้านและกันยังทางด้านของ เอวาดอร์นะคู่นี้ก็ยกทางด้านอิตาลีทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ครึ่งชั่วโมงตอนนะผลงานเนี่ยบอกเลยว่าทางด้านของสถิติเฮดเวียเป็นทางด้านของอิตาลีนะผมไปตามความผลงานมาค่อนข้างที่จะดูดีกว่าทางด้านเอวาดอร์ในผลงานล่าสุดเอาชนะไปได้2-0และก็ผลงานทางด้านอิตาลีตลอด5เกมที่ผ่านมาผมยังไม่เคยแพ้กันเลยนะเป็นการเอาชนะไป4เกมนะและก็เสมอไป1เกมโดยภาพรวมก็ถือว่าเก็บชัยมาได้เยี่ยมกันทางด้านอิตาลีส่วนฟอร์มทางด้านของเอวาดอร์เกมเยือน5เกมหลังนะผมชนะไป2เกมแพ้2และก็เสมอโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแพ้มาไม่เยอะเหมือนกันทางด้านเอวาดอร์ในครั้งนี้บอกเลยว่าน่าจะเจอกับทางด้านอิตาลีในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของเอวาดอร์ฟอร์มช่วงนี้มันค่อนข้างที่แย่และก็มันจะชู้ทางด้านของอิตาลียังไม่น่ารอดในครั้งนี้ให้มองเป็นทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างอิตาลีและกันนะในครั้งนี้สบายสบายแล้วกันนะผมในครั้งนี้และก็คู่ที่2นะผมในครั้งนี้ก็จะเป็นด้านของบาเยร์ลีผมจะเปิดบ้านและกันอย่างทางด้านของAR นะกันนะคู่นี้ก็ยกคำทางด้านของบาเยร์ลีนะไปทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ปอปาตะกุมเท่านั้น สถิติเฮดนะผมผลงานล่าสุดนะผมก็เป็นทางด้านอีบาร์นะผมเล่นในบ้านตัวเองนะเอาชนะไปได้5-1ไรก็อีกหนึ่งผลงานเล่นนอกบ้านนะผมทางด้านของแค่นั้นเป็นทางด้านของบาเยร์ลีนะผมเอาชนะไปได้2-0ส่วนผลงานทางด้านของบาเยร์ลีเนี่ยตลอด5เกมที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยว่าเก็บชัยมาได้เยอะเหมือนกันในผลงานล่าสุดเนี่ยเอาชนะไปได้2-0ไรก็อีกหนึ่งผลงานเอาชนะไปได้3-0ส่วนผลงานทางด้านองเออีบาเก็บเอาเยียน5เกมหลังเอาชนะไป2เกมเสมอ2และก็แพ้1โดยภาพรวมก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะออกเสมอมากกว่านะในครั้งนี้บอกเลยว่าทางด้านของบาเยร์ลีฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะดูดีกว่าทางด้านของเออีบาก็ว่าได้ในครั้งนี้ให้มองไปทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างบายาโดลิดแล้วกันนะผมในครั้งนี้1เมล็ดสบายสบายแน่นอนครับทางด้านของบายาโดลิดในครั้งนี้ส่วนทางด้านคู่ที่3แล้วกันนะผมในครั้งนี้ก็จะเป็นทางด้านของฮูเอสอาร์แล้วกันน่าจะเปิดบ้านแล้วก็เป็นทางด้านของบูโกส FC นะคู่นี้ก็ยกเข้าทางด้านของอูเอสกาแล้วทางที่เปรียบกว่าเปิดมาที่ปอปาตะกมเหมือนกัน สถิติเฮดในผลงานล่าสุดก็เสมอไปที่1-1เล่นในบ้านทางด้านของบูโกสในครั้งนั้นส่วนผลงานทางด้านของทีมเจ้าบ้านตลอด5เกมที่ผ่านมานะผมชนะไป2เกมเสมอ2และก็แพ้ไป1เกมในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของอาราไปที่2-0ส่วนผลงานทางด้านของทีมเยือนนะเก็บเอาเยือน5เกมหลังผมชนะไป1เกมแพ้3และก็เสมอ2นะโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแพ้มามากกว่านะในครั้งนี้บอกเลยว่าทางด้านของฟอร์ม บูโกส FC เนี่ยก็ถือว่าดูดีมาอย่างต่อเนื่องก็ไม่ได้นะแต่ว่าจะออกเบียนอย่างทางด้านของฮูกัสในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าสู้ทางด้านของทีมเจ้าบ้านไม่ได้รอดในค่ำคืนนี้ให้มองไปทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างฮูเอสกาได้เลยนะผมในค่ำคืนนี้สบายสบายแน่นอนนะส่วนคู่ต่อไปแล้วกันนะครับคืนนี้ก็เป็นด้านของเลบันเต้เราจะเปิดบ้านและกันทางด้านเอลเซ่นะคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านของเลบันเต้เป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ปอปาตะกมสถิติเฮดในผลงานล่าสุดเล่นในบ้านทางเอสเซ่แล้วผมก็จบไปที่0-0ส่วนผลงานทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างเลเวเต้ตลอด5เกมที่ผ่านมานะผมยังไม่เคยแพ้กันเลยเป็นการชนะไป2เกมและก็เสมอไปถึง3เกมในผลงานสุดก็เสมอกับทางด้านของอาราร่าไปที่0-0ส่วนผลงานทางด้านของเอลเซ่นะเก็บออกเบียน5เกมหลังผมชนะไป4เกมติดเลยนะแพ้เพียงแค่1เกมโดยภาพรวมก็ถือว่าเก็บชัยมาได้ค่อนข้างเยอะและก็ผลงานช่วงนี้บอกเลยว่าทางด้านเอลชีมันค่อนข้างที่จะดูดีกว่าทางด้านของเลบันเต้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะในครั้งนี้บางอย่างก็ตามหนุ่มฟอร์มถึงแม้ฟอร์มทางด้านของเอลเซ่จะดูดีก็ตามนะในครั้งนี้ให้มองเป็นทางด้านของเรบันเต้ทางด้านของทีมเจ้าบ้านเริ่มนะในครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าทางด้านของเอลเช่อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะส่วนทางด้านคู่ต่อไปแล้วกันนะครับนี้ก็จะเป็นด้านของ มิราเดสผมจะเปิดบ้านและก็เป็นทางด้านของราซา ซาร่าโกซ่านั่นเองนะก็ยกให้เป็นทางด้านของมิลัสเดสเป็นทางได้เปรียบกว่านะผมเปิดมาที่เสมอนั่นเองนะผลงานนะบอกเลยว่าทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างมิราเดสผมผลงานตลอด5เกมที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีเหมือนกันนะ5เกมหลังเนี่ยชนะไป3เกมเสมอและก็แพ้ไปเพียงเกมเดียวนั้นในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของเอลเดนเช่ไปที่3-1ส่วนผลงานทางด้านของซาร่าโกซ่าเกมออกเบียน5เกมหลังนะผมยังไม่เคยชนะใครไปเลยเป็นการแพ้ไป2เกมแรกก็เสมอไปถึง3เกมโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเละพอสมควรเลยนะในครั้งนี้บอกเลยว่าทางด้านของซาร่าโกซ่าในครั้งนี้จะออกไปเยือนอย่างทางด้านของมิราเดสนะครับวันนี้ผมมองว่าทางด้านของซาราโกซ่าไม่น่ารอดในคำนี้ให้มองไปทางด้านของทีมเจ้าบ้านได้กันนะผมในคำนี้บอกเลยว่าสบายสบายแน่นอนนะเกมเล่นในบ้านทางด้านของมิราเดสในคำนี้บอกเลยว่าแรงใจค่อนข้างที่จะสูงไปเลยและก็คู่สุดท้ายกันนะผมในคำนี้ก็จะเป็นด้านของ สตาเดสนะผมจะเปิดบ้านแล้วก็จะด้านของเอลเดเซ่นะคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างซาตาเดสนะผมทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ครึ่งช่วงตัวนะเปิดมาดูนี้ก็ถือว่าน่าสนใจสถิติให้เทียบในผลงานล่าสุดก็เสมอกันไปที่3-3เล่นในบ้านทางด้านของเอลเดนเช่ด้วยนะครับนั้นส่วนผลงานทางด้านของทีมเจ้าบ้านตลอด5เกมที่ผ่านมาผมชนะไป4เกมติดเลยนะเสมอแพ้ไปที่เดียวเท่านั้นในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของเตเรนิเฟไปที่4-2โดยภาพรวมก็ถือว่าเก็บชัยมาได้เยอะเหมือนกันส่วนผลงานทางด้านของเอลเดนเช่โอเคบอกเบียน5เกมหลังชนะไป1เกมเสมอ2และก็แพ้เพียงแค่2เกมในผลงานล่าสุดก็แพ้ทางด้านของมิตาเดสผมไปที่3-1และก็แพ้ทางด้านของเตเรริเซไปที่1-0โดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเละพอสมควรเลยทางด้านของ เอลเดนเช่นั่นเองนะนะครับคืนนี้ให้มองเป็นทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างซานตานเดสเลยนะครับคืนนี้บอกเลยว่าเล่นในบ้านอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะฟอร์มช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดูเดือดแล้วกันนะแล้วก็ขอติด ดาวไว้ด้วยแล้วกันนะผมทางด้านของทีมเจ้าบ้านในครั้งนี้แรกก็ตัวที่2นะผมในครั้งนี้ให้มองไปทางด้านของเรบันเต้เลยนะตัวนี้ในครั้งนี้นะผมค่อนข้างที่ชอบจริงๆเลยนะไปที่4ดาวแล้วกันนะผมสำหรับทางด้านของเรบันเต้นะครับวันนี้แรกก็ชุดกัน3แล้วกันนะผมในครั้งนี้ก็คัดมาให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะบอกเลยว่าแจ่มๆนะผมในครั้งนี้นะผมใครไม่ตามถือว่าพลาดจริงๆนะตัวแรกเลยนะให้มองไปทางด้านของบายาโดริได้เลยนะ นะแรกก็ตัวที่2นะผมในครั้งนี้ให้มองไปทางด้านของเรบันเต้ แรกก็ตัวที่3นะผมในครั้งนี้ให้มองไปทางด้านของมิรานเดส โอเคนะผมชอบก็จัดขัดก็สวนได้นะผมสำหรับวันนี้นะผมก็ขอตัวลาก่อนแล้วกันนะใครที่สนใจอยากเข้าครัวด้วยกันนะหรือว่าในครอบครัวของเรานะผมนะมีโปรโมชั่นนะผมใครที่ได้ตามผลงานของเมื่อวานเนาะพี่น้องชุดกัน3ตัวนะผมที่ตายหมดนะผมก็เอามาเคลมได้ด้วยกันนะรับเคลมนะผมในครอบครัวของเรานะพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยกันนะถ้าใครสนใจก็ปัดขวาเข้าไปนะผมทางเข้าหน้าช่องเลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ